สวัสดีครับ วันนี้จะมาเพื่อนๆมาชมนะครับว่า เราจะทำการ ทำให้รถแรงขึ้นขับสนุกขึ้น ด้วยวิธีง่ายๆ ด้วยการขยับไฟ ให้ไฟแก่ขึ้น ให้จุดระเบิดดีขึ้น เราจะมาดูกันว่าเวลาเราทำยังไงนะครับ รถทั่วไปเราก็จะถอด ฝาที่ครอบจานไฟออกนะครับ ที่มันจะมีมัดข้าวต้มมีอะไรอยู่นะครับ เราจะถอดมาเราจะเห็นล้อแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี pulser ตัวนี้ นี่ครับเพื่อนๆ pulser ตัวนี้ เราก็จะ อยากให้ไฟแก่เราก็จะทำการ <coughs> ขยับ pulser ครับ เราจะคลายน็อต2ตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดนะครับ ถอดน็อต2ตัวนี้ออก เราถอดให้ดูว่าขา pulser เนี่ยเราจะทำยังไง แล้วก็ขันน็อตออกมา บางคันก็เป็นไขควงนะบางคันก็เป็นตัวทีเบอร์8แต่ส่วนมากจะเป็นตัวทีไปใช้ตัวทีเบอร์8ขันออกเป็นน็อตเบอร์8นะครับ เราก็คลายออกมา นี่ขา pulser ตัวนี้ครับ เราจะทำการสล็อตรูมันโดยใช้ตะไบหรือใช้ บอสเจียก็ได้ครับ ให้มันขยับได้ ให้ระยะมันขยับได้ นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะขยับยังไง ครับ เราก็จะขันเข้าไป เพื่อจะล็อกไว้ เราไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ถ้าเราจะขยับ นี่ครับ นี่คือตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม พอเราขยับปุ๊บ นี่ครับ มันจะขยับได้ ขึ้นบนลงล่าง นี่ครับ เราก็ขยับ ถ้าเราขยับลงล่างไฟก็จะแรงขึ้น ถ้าเราอยากกลับไปสภาพเดิม ตอนนี้คือนี่ครับ ปกติกับไฟแรงแล้ว พอเราอยากกลับไปทำสภาพเดิม เราไม่อยากให้ไฟแรงแล้ว เราก็คลายออก นะครับ ขยับขึ้นให้อยู่ตำแหน่งเก่า แล้วก็ขันล็อกไว้ นี่ครับ เป็นวิธีง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ เราอยากให้แรงแบบไฟแก่ไฟอ่อนเราก็ปรับเอาครับ นี่สูตรนี้เราก็ใช้ในรถแข่งนะครับ ครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ